สวัสดีครับ พบกับรายการบันทึกหมากเทพโดยอาร์ตสีดังครับ รายการบันทึกหมากเทพนี้เองเป็นรายการที่รวบรวมเอาบันทึกหมากที่เกิดขึ้นในอดีต โดยนักหมากล้อมระดับสูงๆมากๆนะครับผม โดยที่ในบันทึกเหล่านั้นเองเนี่ยก็มีหมากบางหมากนะผมที่น่าสนใจนะผมที่อาจจะนอกเหนือจากความคาดหมายของคู่ต่อสู้ก็ดี หรือว่า มาแบบประมาณเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมก็ดีนะผม ที่ควรค่าแก่การที่เราจะได้เรียนรู้ศึกษาแล้วก็บันทึกเก็บเอาไว้นะครับผม นอกจากเราจะได้เรียนรู้ เนื้อหาในกระดานแล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกระดานด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น ประวัติชีวิตของโปรท่านเหล่านั้นนะผมหรือว่าสไตล์การเดินหมากหรือผลงานการแข่งขันนะครับผม ติดตามบันทึกหมากเทพในตอนนี้ได้เลยครับ ในตอนนี้เราจะมาชม ภาคที่3นะผมของบันทึกหมากเทพระหว่างฉางห้าวกับลีชางโฮนะครับผม ในการแข่งขันฟูจิสึคัพครั้งที่ 11 นะครับผมในปี 1998 นะครับผมซึ่ง 2 ตอนมาเนี้ยเราก็เกริ่นใน ประวัติของฉางห้าวกับลีชางโฮมาพอสมควรนะครับผมในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าเฮ้ยหมากกระดานนี้เนี่ยผมมัน เรียกว่ามันมี background เบื้องหลังอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับผมแล้วก็แน่นอนในตอนที่ 4 ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับผม ในตอนนี้มีอยู่ 2 อย่างที่ผมอยากจะเรียกว่าเล่าให้ฟังนะผมอันที่1เนี่ยในระหว่างการถ่ายทำ2ตอนแรกไปเนี่ยผมก็ไปนั่งหาว่าเฮ้ยบันทึกหมากเทพที่ผมตอนนั้นในยุคนั้นเนี่ยที่ผมดูนะผมตั้งแต่ปี 998 ตอนนั้นผมยังไม่ขึ้นถึงดั้งเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะผม ก็ดูว่าเฮ้ย เราไปดูบันทึกจากไหนมานะผมซึ่งผมก็เจอเล่มนี้ครับผมไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจจะขายนะเพราะมันหาซื้อไม่ได้ครับผมมันเป็นบันทึกของฟูจิสึครับครั้งที่ 11 ครับผมแล้วก็เนื้อหาในกระดานนะผมจะให้ดูมันจะเป็นประมาณอย่างนี้มองเห็นไหม นี่นะครับผมได้รับบันทึกเดียวกันเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็เป็นทั้งเล่มเลยครับอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะเนี่ย นะฮะเนี่ย จากกระดานนี้เองเนี่ยอันนี้เป็นกระดานอื่นละอ่ะ เอาเป็นว่ากระดานแถวๆนี้แล้วกันเนี่ยอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้นะฮะเนี่ยก็เป็นหนังสือเล่มนี้นี่นะครับผมซึ่งในเวลานั้นเองอ่ะ1998พวกอินเทอร์เน็ตพวกเว็บไซต์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะผมมันก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม มันก็เลยเหมือนแบบการที่ได้บันทึกมาแบบเป็นเล่มแบบดูนะฮะเป็นเล่มแบบนี่นะฮะดูด้านหลังครับฟูจิสึเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกล้อง นะครับผมมันก็เรียกว่าเป็นหนังสือเล่มนี้ก็คงจะเป็นความ ทรงจำที่ดีของผมนะผมแล้วก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นกระดานที่เรียกว่าสร้าง คือเขาเรียก กระตุ้นทำให้ผมรู้สึกว่าแบบมองภาพของหมากล้อมเนี่ยให้มันกว้างไปอีกแบบหนึ่งนะฮะไม่ใช่เป็นแค่แบบสองฝ่ายมันนั่งทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันฆ่าฟันกันแล้วก็โจมตีกัน มันคือหมากล้อมมันไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับผมมันมีการดึงจังหวะมันมีการมองภาพทั้งกระดานมีอะไรเยอะแยะมากกว่านั้นอีกเยอะการโจมตีการสู้กันมันเป็นแค่เพียงแค่เรียกว่าเสี้ยวเดียวของกระดานนะครับผมนะฮะซึ่งกระดานนี้เองเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผมซึ่งนี่เลยเป็นที่มาบันทึกหมากเทพของตอนนี้ แล้วก็มีอีกนิดนึงที่น่าสนใจสำหรับบันทึกหมากเกมนี้นะครับผมที่ ถ้าทุกคนเป็นแฟนฮิคารุตัวจริงเนี่ยนะผมจะผ่านตามาบ้างนะผมไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับปัญหาเกมหลายๆเกมที่แบบประมาณเอาของจริงไปใส่ในการ์ตูนนะผมและแน่นอนครับกระดานนี้ก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะผมที่ถูกเอาไปสอดแทรกอยู่ในการ์ตูนนะผม ซึ่ง ถ้าเป็นเล่มนะครับผม จะเป็นเล่มที่7ตอนที่35นะผมก็เป็น เกมที่ซาอิเนี่ยคอมเมนต์มานะผมแล้วก็ให้ฮิคารุเนี่ยตอบนะผมใน ตอนที่ฮิคารุเนี่ยกำลังไปเรียนศึกษาโกะกับอาจารย์โมริชิตะอยู่นะผมอันนั้นคือในเล่มของการ์ตูนนะผมส่วนถ้าเป็นในคลิปวิดีโอเนี่ยจะเป็นตอนที่53นะครับผมซึ่งก็เป๊ะนะครับผมจะเป๊ะเลยเป๊ะแต่อย่างที่บอกนะว่า ลิขสิทธิ์ของฮิคารุเนี่ยกับบันทึกหมากจริงเนี่ยมันจะต้อง ทำเป็นหมากกระจกกันคือมันจะไม่เหมือนบันทึกเป๊ะแต่มันเป็นจะกระจกกันจากตอนที่แล้วที่ผมเอากระดานเดียวกันกับที่ฮิคารุมาให้ดูนะผมนะอันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างเกมนี้เองก็ถูก เอาไปใช้เช่นเดียวกันนะผมเพราะว่ากระดานนี้เองเนี่ยคือตอนจบเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากผมแพ้ชนะกันแค่แบบ คือถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยมันพลิกแพ้ชนะกันแค่แต้มครึ่งครึ่งแต้มเท่านั้นเองแหละนะเดี๋ยวตอนที่4เราจะได้ไปอธิบายกันมากกว่านั้นนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ เราไปชมกันเลยครับผมว่า แล้วลีชังโฮเนี่ยมีหมากเทพยังไงในการพลิกกระดานกลับมาได้ ไปชมกันเลยครับ ในตอนที่แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าตอนนี้เองอ่ะผมต้องมีเรียกว่าเป็นบันทึกหมากเทพที่ถูกแบ่งเป็น2 part เรียกว่าในตอนนี้จะต้องมีบันทึกหมากเทพ2เม็ดแล้วกัน2เม็ดใน2จุดที่แตกต่างกันนะผมแน่นอนบันทึกหมากเทพนี้เป็นสำหรับผมนะครับผมไม่ใช่เป็นสำหรับแบบ AI หรือว่าท่านโปรท่านอื่นหรือว่าคนที่มีฝีมือสูงมากๆกว่าผมเยอะหรือว่า ยังไงหรือว่าท่านอื่นอาจจะไม่เห็นด้วยก็ตามผมไม่สนใจนี่คือเป็นสิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกโอ้โหแบบเปิดโลกทัศน์มากนะผมซึ่งเกมเนี่ยก็ดำเนินต่อไปนะฮะผมคงจะไม่อธิบายรายละเอียดในเกมต่างๆเหล่านี้แล้วนะผมหลังจากที่เม็ดนี้กระโดดขึ้นเนี่ยเกมก็ดำเนินต่อไปนะครับ ดำเนินต่อไปโดยที่นะครับก็นะก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งเนี่ยขาวเองเนี่ยจังหวะเนี้ยคือดูนะว่าขาวก็ไม่ได้สนใจที่จะแบบประมาณว่า คือไงขาวก็แค่ end game จากด้านนี้นะผมแล้วก็ได้มือนำจังหวะนี้นะผมไปบุก คือวิธีการสู้ของฉางห้าวกับลีชางโฮเนี่ยจะเป็นการคุมเชิงแล้วก็แบบประมาณแบบคือไม่เข้าปะทะจริงจังสังเกตนะมันจะแบบตรงเป้งตรงเป้งแล้วก็แยกออกจากกันนะอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หาจังหวะตัวเองได้มือนำก็ไปบุกมุมนะซึ่งมุมจังหวะนี้ใหญ่มากจริงดำหาโอกาสมาล้อมปิดอีกทีเนี่ยก็จะเป็นโอ้โหมุมที่ทั้งพื้นที่ก็ใหญ่นะครับผมแล้วก็แบบความแข็งแรงของเนี่ยโหแตกต่างมากแล้วมันขาวเองเนี่ยก็จะหาจังหวะจริงจังหวะนี้เองเนี่ยนะครับ แม้แต่เม็ด51เม็ดนี้เองเนี่ยอย่าอาจจะเลือกที่จะแบบ ปิดตรงนี้ก็ยังใหญ่เลยนะครับผมคือเม็ดนี้ก็51ก็ใหญ่แหละเพราะว่ามันจุดสันเขาสองฝั่งเนาะด้านนี้ก็กดพื้นที่ขาวบริเวณนี้ทั้งหมดไปด้านหนึ่งก็ขยายหน้าตักตัวเองมานะครับผมแต่แน่นอนว่าหลังจากที่ลีชางโฮนะครับ เม็ด59นี้เองก็เป็นเม็ดที่เดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ฟังอีกนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นนะผม59เม็ดนี้เองนะแต่เอาจังหวะนี้ก่อน นะครับผมบันทึกหมากเทพจากบริเวณด้านล่างนี้ก่อนนะครับ เนี่ย นะครับผมเม็ดที่หนึ่งของตอนนี้นะครับผม คือร้อยทั้งร้อยเนี่ยผมว่านะ ร้อยทั้งร้อยเนี่ยผมว่านะ เป็นผมในตอนนี้ผมก็ไม่คิดอะไรมากผมก็แค่ทำให้ตัวเองรอดนะครับผมปุ๊บไปก็จบนะครับผม บันทึกหมากเทพตอนที่หนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้เห็นเม็ดนี้เลยครับเป็นเม็ดที่หนึ่งก็คือเม็ด ตัดเม็ดนี้เลยครับ เม็ดตัดเม็ดนี้นะครับ คือมันเป็นเม็ดที่แบบประมาณว่าขัดใจมากอะขัดใจผมมากตอนที่ดูอะเอาคุณก็แค่รอดไปก็พอแล้วไม่ใช่หรอมาเอาพื้นที่เขาแล้วก็แค่รอดไปไม่พอทำไมคุณต้องมาตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัดไปแล้วมันจะแบบจะไปได้ประโยชน์ได้ผลดีอะไรยังไงกับขาวบ้างคือแน่นอนอะสำหรับกับดำอะครับผมดำมันอัตลิอยู่แล้วอะคือคิดยังไงก็ต้องอัตลิอะแต่แน่นอนว่าอัตลิเสร็จปุ๊บขาวก็ต้องเล่นโคไง นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าจะเล่นโคเนี่ยนะผมผลของโคเนี้ย ขาวเองเนี่ยมีข้อต่อรองเยอะหรือน้อยกว่ายังไง ซึ่งจังหวะนี้เองเนี่ยมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ว่าอ๋อจะเล่นโคเราก็ไม่ต้องกลัวนี่หว่าเราก็มานั่งดูสิว่าเอ้ยแล้วโคบนกระดานเนี่ยนะใครมีเยอะมีน้อยขนาดไหนยังไงซึ่ง บริเวณเนี้ยครับผมอย่างน้อยมีโคประมาณสัก 3-4 ครั้งเนี่ยบริเวณนี้ที่ดำต้องรับมือแต่สำหรับกับดำเองเนี่ยไม่มีโค้ที่เล่นกับขาวไม่คือไม่มีจุดไหนใหญ่ๆที่แบบประมาณว่าเห็นแล้วเดินสปุแล้วขาวจะไม่ต้องรับแบบใหญ่ๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในบันทึกหมากเนี่ยนะครับผม พอหลังจากที่ขาวตัดแล้วเนี่ยดำก็ยังไม่กล้าตะลิด้วยซ้ำครับ นะดำไม่ได้ตะลิเม็ดนี้ซ้ำบันทึกหมากดำก็แค่ยืดออกคือถึงกับไม่กล้าตะลิอ่ะ ผมต้องอธิบายให้ฟังอีกนิดนึง หลังจากที่ผมขึ้นแบบระดับดั้งสูงๆมาแล้วเนี่ย มานั่งดูหมากเป็นที่ทินเนี่ยนะผมโคะเนี่ยสำหรับกับสีดำเองดำก็เสียวนะเพราะถ้าเกิดว่าเล่นโคะนี้แพ้นะผม เวลาเล่นโคะอะครับผมผลของโคะเนี่ย จะต้องมีอย่างนี้ต้องคิดอยู่อย่างนี้ว่า เวลาถ้าเกิดแพ้ใครแพ้เนี่ยนะความเสียหายมันเสียหายใครเสียหายขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนนะครับผม แน่นอนถ้าเกิดดำแพ้ไอ้ขาวแพ้โคะเนี้ยยังไงครับขาวก็ตายแน่นอน มุมนี้ก็จะทลายหายไปของดำ นะโอเคนั่นคือความเสียหายของสีขาวถ้าแพ้แต่ถ้าดำแพ้เกิดอะไรขึ้นครับ ดำแพ้เนี่ยหลังจากที่กินปั๊บเนี่ยนะสมมติไปเล่นที่อื่นเนี่ยกินเสร็จปั๊บเนี่ยนะผม3เม็ดนี้จะถูกโจมตีอย่างรุนแรงมากเลยครับผมแล้วก็พื้นที่บริเวณข้างล่างตรงนี้นะผมก็จะไม่มีพื้นที่อะไรของสีดำอยู่เลยนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันในเกมจริงที่ดำยืดออกมาเนี่ยนะฮะดำเนี่ยยังมีพื้นที่บริเวณนี้เกิดขึ้นบ้างนะครับผมแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้แพ้แล้วเนี่ยนะผมไม่เพียงแต่นะฮะพื้นที่บริเวณนี้ไม่ใช่ของดำหายไปหมดแล้วเนี่ยสามเม็ดนี้ก็จะโดนโจมตีต่อแต่จะโจมตีมากโจมตีอาจจะไม่รุนแรงอะไรมากหรอกเพียงแต่ว่ามันจะไม่เกิดพื้นที่ของสีดำอยู่เลยเพราะฉะนั้นโค้ดนี้เองเนี่ยผลของมันเนี่ยนะผม ก็ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเช่นกันนะครับ ผมให้ดูเห็นภาพแบบ สมมติว่าเล่นโคกันแล้วสมมติว่าดำกินใช่ไหมเขาเล่นอะไรสักเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยเม็ดนี้น่าจะเป็นเซนเต้เซนเต้นะฮะเขาอาจจะเดี๋ยวนะ ผมเล่นแบบประมาณเป็นอย่างนี้ จับกินใช่ไหม ทีนี้มันก็ไม่มีโค้ดด้วยซ้ำไม่รู้จะไปเดินไหนอะเดินตรงไหนก็เขาก็ไม่รับอะ ไม่รู้จะไปเดินรับตรงไหนคือเนี่ยหาโค้ดไม่เจอสมมติเดินแล้วกันเดินไม่รับแล้วกันนะกินปั๊บเนี่ยนะครับผม นะกินปั๊บเนี่ยนะครับเนี่ยสังเกตพอเม็ดนี้ยืดออกเนี่ย กินปั๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเม็ดนี้จะยืดออกหรือเม็ดนี้จะทะลวงเนี่ยคือเรียกว่า โค้บริเวณนี้นะผม เม็ดต่อไปที่ดำจะเดินคือบริเวณนี้ก็คือจะไม่เกิดพื้นที่สีดำด้วยกันทีนี้ผมไม่เห็นภาพแบบนี้แล้วกันนะครับผมเห็นภาพแบบนี้กันเพราะอย่าลืมเม็ดนี้ก็ตะลิเซนเต้อีกนะเม็ดนี้ค้ำอีกอะไรเงี้ยนะมันก็ดำเองก็อันตรายพอสมควรอยู่ ไอ้เม็ดเนี้ยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นโค้นี้เองเนี่ยเรียกว่าหนักทั้งสองฝ่ายผลของการแพ้คือเดิมพันทั้งสองฝ่ายหนักพอสมควร นะเพราะฉะนั้นขาวเองเนี่ยก็เลยตัดในเกมจริงเนี่ยขาวก็เลยตัด ขาวก็เลยตัดเม็ดนี้นะครับเนี่ยเลยเป็นแบบ คือเม็ดเนี้ยเม็ด70เนี่ยตอนที่ผมดูเสร็จปุ๊บอย่างที่ผมบอกเลยนะย้ำอีกทีนะเฮ้ยมันขัดใจมากแต่อย่างนี้ก็ต้องอัตลิดิ คือถ้าเป็นอันในอดีตเนี่ยยังไงซักแบบถ้าเป็นก่อนจะขึ้น1ดั้ง2ดั้ง3ดั้งเนี่ย4ดั้งที่ว่าเนี่ยนะก่อนที่จะเป็นทุกวันเนี่ยร้อยทั้งร้อยยังไงซักเม็ดนี้ก็ต้องอัตลิอ่ะขัดใจเหลือเกินอ่ะแต่ดูสิว่าทั้งสองฝ่ายเขาคุยกันแล้วอ่ะเหมือนแบบเฮ้ยรู้กันนะว่าเม็ดนี้อัตลิไม่ได้อ่ะก็เลยแต่ต่อออก <laughs> คือก็เลยแบบเหมือนแบบก็โค้นี้เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันคือแบบทำไมเล่นกันหน่อมแนมจังเลยอ่ะไม่รู้เลยรู้สึกแบบนั้นอ่ะตอนดูครั้งแรกอ่ะนะครับผม แต่นั่นก็เป็นการดำเนินเกมบริเวณนี้ก็ดำเนินผ่านไปนะผมก็ดำเนินเนี่ยก็ต่างคนก็ต่างไม่อัตลิไม่โคะไม่อะไรกันเลยเนี่ยแล้วขาวก็ยังซ่าจะแบบไม่โจมตี2เม็ดนี้อีกนะครับผมซึ่งแน่นอนดำก็ต้องเนี่ยเม็ดนี้ก็เซนเต้นะเจนสวงเม็ดนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเม็ดนี้ไม่มีเกิดขึ้นเนี่ยขาวเล่นไม่ได้นะแต่เม็ดนี้เผอิญมันมีได้เพราะอะไรเพราะเม็ดนี้เป็นเซนเต้นะเซนเต้ที่จะล้อม3เม็ดนี้3เม็ดนี้ก็เลยได้แต่ต้องหนีบกลับบ้านจากด้านนี้นะผมแล้วเม็ดนี้ก็ได้ปิดลงเพราะมันมีเม็ดนี้อยู่พอดีมันเลยเล่นรูปนี้ได้นะครับผมเลยเล่นรูปนี้ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย จบของรูปนี้ผมไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะจบของบริเวณนี้สำหรับครึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็จะเนี่ยเพิ่งค่อยๆมาเล่นโคกันซึ่งจังหวะเล่นโคนี้โปรเองที่ผมดูเขาคอมเมนต์บอกโอ้ยไอการที่จะตัดสินใจที่จะตะลิเม็ดนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมโอ้โหมันแม่มันเป็น มันต้องเป็นจังหวะที่แบบต้องลงตัวมากนะเรียกว่าเป็นศิลปะนี่แล้วกันว่าจะต้องหาจังหวะให้ได้นะผมจังหวะนี้อัตลิได้ละเพราะอะไรเพราะมันเริ่มมีโคะแล้วไงเนี่ยอันนี้อย่างที่ผมบอกต้นมีโคะอยู่ละนะฮะปุ๊บปุ๊บเนี่ยหน้าตรงนี้มีโคะอยู่อ่ะปินไปต่อลงเนี่ยเป็นนี่ก็เป็นเซนเต้ใช่ไหมฮะเนี่ย ยืดออกปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยอันนี้ก็เซนเต้อีกทีนะเนี่ยสังเกตว่าบริเวณนี้เขามีโคะอยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่กลัวเนี่ยสุดท้ายก็จับกินแล้วเขาก็จับกินนะครับ แล้วนี้ก็ต่อลงแล้วดำก็ได้เซนเต้ไง จังหวะนี้ดำก็ได้เซนเต้ครับผมใช่ไหม ดำก็ได้เซนเต้สังเกตว่าเนี่ยสำหรับดำเองเนี่ยการสู้รบบริเวณนี้ตั้งแต่ต้นแม่ตอนนี้แล้วสู้กันแบบ หามรุ่งหามค่ำเลยเพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายจริงๆอ่ะจบกันอย่างเสมอภาคแบบนี้ครับผมดำเองก็ไม่แย่ดำเองก็ได้ที่อยู่ระดับหนึ่งพอสมควรเลยนะครับเพราะงั้นแล้วประเด็นคือจบเนี่ยรูปเนี้ยดำก็ยังได้เซนเต้ด้วยซ้ำนะคือมันเลยไม่ได้จะเป็นว่าดำจะต้องแบบประมาณโอ้โหเล่นให้มันดุเดือดเลือดพล่านอัตลิเข้าไปแล้วเล่นโคกันให้เป็นตายตั้งแต่ต้น เกมค่อยดึงกลับมาแล้วก็มาหาโอกาสที่จะนำไปก็ได้นะผมเพราะถึงตอนนี้จบตอนนี้เองเนี่ย ดำก็ยังนำอยู่นะครับผมดำก็ยังนำอยู่นะครับและดำเองก็ได้มือนำมาเดินเม็ดนี้ครับผมเม็ดนี้ก็เป็นจุดสันเขานะฮะจุดสันเขาที่ขยายหน้าตักตัวเองออกและก็กดดันกลางกระดานของพื้นที่สีขาวไปในตัวนะครับผม ซึ่งก็มาสู่ครึ่งหลังของตอนนี้ มาถึงหมากเทศครึ่งหลังของตอนนี้นะผม จริงๆถึงตอนนี้แล้วเนี่ย สถานการณ์หมากของสีขาวก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับผมไปนั่งดูใน AI ถึงตอนนี้เปอร์เซ็นต์การชนะของสีดำก็ยังประมาณสัก 70-80% อยู่เลยนะครับก็เรียกว่าดำยังดีอยู่อะนะดูพื้นที่ก็เยอะนู่นนี่ด้านล่างก็ใหญ่มากนะผมเนี่ยทั้งแถบมาใหญ่มากเลยนะครับผมนะพอกระโดดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าขาวมีเม็ดอื่นอีกหรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวมีเม็ดเซนเต้ตรงนี้นิดนึงนะแลกกันไปก่อนนะวันนี้แลกกันไปก่อนเซนเต้ก่อนนะเดี๋ยวลืมนะครับ แล้วจนกระทั่งมาเจอเม็ดบันทึกหมากเทพเม็ด ยังไม่ใช่อีกนะฮะอันนี้ก็ยังไม่ใช่เม็ดนี้ <laughs> ตัดทิ้งไปก็ได้นะเดี๋ยวต่อครับตัดเมื่อกี้ไปจนผมจะบอกอีกที หลังจากที่ดำเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผมก็มีการแลกเปลี่ยน ลำดับหมากไปอีกหลายจุดนะครับผมตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นเซนเต้ของขาวนะครับผมแล้วก็ตัดตรงนี้ลีชางโฮเองก็เป็นเอ็นเต้อะไรเป็น endgame ที่ดีมากนะผมจังหวะนี้ตัดก่อนเนี่ยเป็นการถามว่าคุณเอายังไงยังไงซะก็ต้องกินนะผมตรงนี้เดี๋ยวมันมีผลกับอัตลิด้านนู้นด้านนี้อยู่นะครับผม นะเนี่ยอัตลิเนี่ยถ้าบอกว่าอัตลิมันได้เซนเต้นะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยววันหลังก็สามารถเชื่อมกับด้วยกันได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยก็มา endgame จากด้านบนจากนิดนึงนะฮะ จนกระทั่งเม็ดนี้หนีบปั๊บเนี่ยผม ก็เลยกำลังจะเข้าสู่ที่มาของครึ่งตอนหลังนะผมที่ คือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยนะผม ถ้าเม็ดเนี้ยนะครับเม็ดเนี้ย กลับมาสร้างปากเสือบริเวณนี้นะครับ กลับมาสร้างปากเสือบริเวณนี้ ก็เป็นช้อยหนึ่งที่เรียกว่าเลือกได้แล้วกัน แต่การที่เม็ดเนี้ยถอยกลับมาเนี่ยผมสำหรับโปเนี่ยมันรู้สึกว่าประสิทธิภาพหมากของตัวเองเนี่ยมันกับย่นตัวเองกลับมาหนึ่งแต้ม นะฮะแบบดึงตัวเองถอยกลับมาหนึ่งแต้มมันเลยเป็นแบบเรียกว่าไม่ได้เป็นวิสัยของโปสักเท่าไหร่โปเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพหมาก นะครับเพราะฉะนั้นการอยู่ก็ย่นถอยกลับมาอย่างที่ดูเม็ดนี้นะฮะย่นกลับมาถอยมาตัวเองอีกหนึ่งแต้มเนี่ยมันเหมือนแต้มตัวเองลดไปอีกหนึ่งแต้มบริเวณเนี้ยนะครับผมแทนที่แบบเราจะดันตัวเองออกให้เยอะที่สุดเนี่ยครับผม แต่นั่นก็คือเป็นที่มาของปัญหาของรูปนี้ที่ว่าเขาหนีบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะผม จะปล่อยให้เชื่อมได้เขากลับบ้านเนี่ยบ้านล่างก็ทะลวงกลับหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้ยังไงซะร้อยทั้งร้อยเนี่ยผมโปรเนี่ยถ้าหนีบเนี่ยรูปนี้นะผมยังไงก็ต้องเอาบ้านหลังนี้ให้ได้อะ ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาต้องต่อลงนะครับผม แล้วก็เกิดความซับซ้อนบริเวณนี้เกิดขึ้นนะครับผมเกิดความซับซ้อนบริเวณนี้เกิดขึ้นจริงตรงเนี้ยนะครับผม สำหรับกับสีขาวสำหรับสีดำเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นอะตัวเองเนี่ยมีหมากอยู่เยอะมากนะปริมาณหมากอยู่ที่ก็เป็นที่ของดำอะ แต่เผอิญมันมีปัญหาอยู่ ขาวนี่ก็เลยใช้ปัญหาเนี่ยนะครับหลังจากที่หนีบเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะอันนี้ก็ไปเดินอีกหน่อยหนึ่งแลกกันก่อนนะครับผมแลกกันนิดนึงนะอันนี้ก็ แลกกันหน่อยหนึ่งตรงนี้อีกนิดนึงก่อนฮะรังแกนิดนึง นะครับผม แล้วก็เป็นที่มาเดี๋ยวตัดไอ้เม็ดเมื่อกี้ทิ้งนะต่อ แล้วก็เป็นที่มาของบันทึกหมากเทพในครึ่งตอนหลังนี้ก็คือหมากเม็ด นี้เลยครับ116ครับ116เนี่ยนะผมถึงกับแบบโอ้โหแบบปวดหัวกันไปเลยล่ะว่าแบบเฮ้ยอะไรวะ คือแน่นอนมันเกิดปัญหาของกับในพื้นที่ของสีดำแล้วล่ะว่าแบบเฮ้ยมันจะมีกระโดดตัดก็นู่นนั่นนี่โห variation เยอะมาก116เองเนี่ยสำหรับ AI เองหรือสำหรับโปรท่านอื่นที่ในเวลานั้นยังไม่มี AI ด้วย นะครับ1998ไม่มี AI ในเวลานั้นเองโปรท่านอื่นเนี่ยคอมเมนต์ว่าจริงๆ116เนี่ยสามารถที่จะเดินเม็ดประมาณอย่างนี้ได้เลยนะครับ เม็ดอย่างนี้ได้เลยก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะฮะ แต่ว่าในเกมนี้ลีชางโอเนี่ยก็เดินหมากเม็ดนี้116เม็ดนี้ซึ่งนับเป็นบันทึกหมากเทพของครึ่งตอนหลังนี้เอง ผลของมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้เห็นกันเลยผมคงไม่อธิบายอะไรเยอะแต่ผลของมันสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อที่ดำเองอ่ะก็ต้องปกป้องไม่ให้เกิด2เม็ดนี้ ตาย นะแล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้เม็ดนี้ถูกตัดเพราะถ้าเกิดเม็ดนี้ถูกตัดไปกลางกระดานเนี่ยโอ้โหกลางกระดานจะต้อง คือโอ้โหมัน ไม่ใช่วิสัยโปอะว่าเม็ดนี้ยังไงก็ต้องถูกคือต้องหนีออกไปได้ ผลที่ออกมาเนี่ยผมก็เลยกลายเป็นขาวเองเนี่ย นะดำเองก็เลยทิ้ง3เม็ดนี้1 2 3เม็ดนี้ผลเป็นอย่างนี้นะฮะลองดูผลิตไปเนี่ยทีนี้ก็ดูเหมือนว่าเอ้ยเอาก็ป้องกันทั้งด้านล่างได้ป้องกันด้านบนได้ไหมเหรอแต่ว่าดำขาวเองก็มีแบบเม็ด เรียกว่าเทสึจิแบบโหกระโดดตัด อันนี้ป้องกันวิธีการป้องกันที่ได้ก็คือต้องเนี่ยก็ติ่งออกมาติ่งนะโอ้โหยืดออกมากระแทกนะครับผมแล้วเขาก็ตัดนะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมก็คือ นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ดำเองเนี่ยนะครับผม เสียสละ1 2 3 เม็ดนี้ตายขอบกำแพงเดิมตายด้นขอบกำแพงตัวเองถอยกลับมาหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ยังอัตลิได้แล้วก็กินแบบนี้กลับมาได้เชื่อมตรงนี้กลับมาได้เรียกว่าโดนเสียสละตรงกลางบริเวณนี้แล้วกันนะครับผม พอหลังจากที่เดิน1 3 4 1 3 5แล้วเนี่ยนอกจากกินแล้วเนี่ยนะครับผม ถึงตอนนี้ ก็เรียกได้ว่าลีชางโฮเนี่ยเริ่มพลิกเกมกลับมาแล้วนะครับผมเริ่มพลิกเกมกลับมาแล้ว เกิดจากหมากเม็ดนี้ของสีขาว116เม็ดนี้เองนะฮะที่พอเดินตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยในเวลานั้นที่ไม่มี นะในเวลานั้นที่ไม่มี AI นะครับผมในเวลานั้นที่ไม่มี AI เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ตัดไปนิดนึงนะ ในเวลานั้นที่ไม่มี AI เนี่ยนะผมถึงตอนนี้ ทุกคนเนี่ยลุ้นกันระทึกเยี่ยวเหนียวกันเลยล่ะครับผมว่า เฮ้ยบ้านของสีดำที่ตัวเองตอนแรกเป็นเจ้าถิ่นอยู่แต่มีปัญหาแค่นิดเดียวเนี่ย โอ้เล่นลีชางโฮเล่นขยายความเล่นแบบโอ้โหกิน3เม็ดนี้ทะลวงบ้านเข้าไปได้เนี่ยได้ไปอย่างเงี้ยนะครับผมเกมหมากตอนนี้ดำเนี่ยไม่น่าดีแล้ว ซึ่ง AI จริงๆตอนนี้เองก็เรียกว่าดำไม่ดีแล้วล่ะ นะครับ แต่ถ้าว่า นี่คือตอนที่3ที่ลีชางโฮพลิก เดี๋ยวเราจะไปชมในตอนที่4กันว่า แล้วฉางห้าวพลิกเกมสถานการณ์กลับมายังไงต่อ สุดท้ายกระดานนี้นะผมโอ้โหเรียกว่าเบียดกัน สนั่นหวั่นไหวนะครับผม เดี๋ยวไปชมตอนสุดท้ายกันของซีรีส์นี้ว่า แล้วสุดท้ายฉางห้าวแก้สถานการณ์อย่างไรและผลของกระดานนี้เป็นอย่างไรชมในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ